วันนี้ค่ะใครที่บอกว่าอยากจะเป็นพ่อค้าแม่ค้าออนไลน์นะคะใครที่บอกว่าอยากจะไลฟ์ขายของให้ยอดขายเฮงๆปังๆค่ะก็ขออนุญาตแนะนำเลยกับในส่วนของแอปพลิเคชันของเราค่ะขายของ.ไลฟ์นะคะมาเจอกันได้ แอปพลิเคชันของเรานะคะขายของ.ไลฟ์ค่ะก็เชื่อกันเหลือเกินว่าเจ้าของกิจการนะคะรวมไปถึงพ่อค้าแม่ค้าทุกท่านเนี่ยน่าจะได้รับแผ่นพับใบปลิวที่ทางทีมงานของเราเนี่ยได้นำมามอบให้แล้วนะคะก็ขายของ.ไลฟ์นะคะเป็นแอปพลิเคชันนะคะที่จะทำให้ยอดขายของคุณเนี่ยเพิ่มขึ้นรวมไปถึงค่ะแอปพลิเคชันตัวนี้เนี่ยนะคะครอบคลุมทุกอย่างเลยไม่ว่าจะเป็นในเรื่องของการจัดสต็อกสินค้าค่ะไม่ว่าจะเป็นในเรื่องของบอทนะคะที่บอกว่าเวลาลูกค้า CF สินค้าเรียบร้อยแล้วเนี่ยบอทเนี่ยก็จะส่งในเรื่องของข้อความนะคะไปยืนยันกับลูกค้าว่าลูกค้าเนี่ย CF สินค้าตัวนี้ได้ค่ะเมื่อลูกค้าโอนเงินแล้วส่งสลิปมาค่ะแอปพลิเคชันของเรานะคะก็จะทำการตรวจจับด้วยว่าสลิปที่ลูกค้าส่งมาเนี่ยเป็นสลิปที่ผ่านการตัดต่อมาหรือเปล่าหรือว่าเป็นสลิปจริงนะคะเมื่อเสร็จเรียบร้อยแล้วค่ะนะคะลูกค้าก็รอรับสินค้าอยู่ที่บ้านเจ้าของกิจการก็มีหน้าที่แค่แพ็คแล้วก็ส่งสินค้าให้กับลูกค้าเท่านั้นเอง แอปพลิเคชันตัวนี้นะคะเป็นอีกหนึ่งแอปพลิเคชันค่ะที่จะช่วยให้พ่อค้าแม่ค้านะคะได้ขายของไลฟ์สดกันง่ายขึ้นสวัสดีค่ะ ขออนุญาตแนะนำนะคะกับแอปพลิเคชันของเราค่ะขายของ.ไลฟ์นะคะซึ่งบอกว่าตัวนี้ค่ะเป็นเครื่องมือช่วยไลฟ์ขายของนะคะแล้วก็ช่วยให้พ่อค้าแม่ค้าเนี่ยไลฟ์ง่ายขึ้นนะจ๊ะ
ปกตินี่ก็คือใช้อยู่แล้ว
ปกติเขาใช้อยู่แล้วค่ะคุณเนาะค่ะเป็นยังไงบ้างเอ่ยกับแอปพลิเคชันขายของ.ไลฟ์ของเราค่ะ
ค่ะก็รู้สึกว่ามันก็ช่วยในเรื่องของหลังบ้านนะคะเพราะว่าเราต้องพะวงกับเรื่องการตอบแชทหรือว่าอะไรอย่างนี้เราก็เลยรู้สึกว่าระบบมันช่วยได้มากเลยค่ะไม่ต้องมากลัวว่าเราจะออเดอร์เราจะหลุดหรือว่าอะไรอย่างเงี้ยค่ะ
ค่ะ ค่ะ โอ้โหคือไม่ต้องพะวงเลยปกติเนี่ยก่อนใช้แอปนี่ต้องเป็น2เป็น3เนาะคนนึงไลฟ์คนนึง
ไม่เอา ต้องจ้าง ใช่
ดูลูกค้าอะไรใช่ไหมคะแต่ตอนนี้คือสบายใจเลย
ใช่ค่ะทำคนเดียวเลยตอนนี้
นี
ค่
ยอดขายเป็นยังไงบ้างคะคุณ
ก็ปังอยู่ค่ะ
นี่เน้นย้ำว่าใช้แอปพลิเคชันขายของ.ไลฟ์ของเราแล้วเป็นยังไงคะบอกให้ทุกท่านที่กำลังลังเลได้ชื่นอกชื่นใจหน่อย
ก็อยากให้ลองเปิดใจนะคะ สามารถทำคนเดียวได้แล้วก็ไม่ต้องเป็นห่วงเรื่องการตอบแชทหรือว่าอะไรอย่างนี้เลยค่ะ เพราะว่าระบบเขาจัดการให้หมดเลยใช่
นี่นะคะอ่ะยังไงก็ขอให้เจ้าของร้านค้าแล้วก็กิจการนะคะเฮงเฮงปังปังไปกับแอปพลิเคชันขายของ.ไลฟ์ของเรานะคะขอบพระคุณมากค่ะ
ค่ะ ขอบคุณค่ะ
ขายของไลฟ์เชียงใหม่ เย้